ขบวนรถธรรมดาขบวนที่283กรุงเทพจุกเสม็ดกำลังจะเข้าเทียบที่สถานีพัทยานะครับ
ท่านโปรดทราบที่นี่สถานีพัทยา โปรดลงจากขบวนรถตรวจสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ